ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ ที่ อุทยานประวัติศาสตร์นะคะ อยู่ที่อ่าวมะนาวแต่ว่า
กองบินที่ห้ากองบิน
กองบินที่ห้านะคะ อยู่ที่อ่าวมะนาวแต่ว่าอ่าวมะนาวมัน พื้นที่เต็มนะคะ แต่เราไม่ได้ไปกินข้าวตรงอ่าวมะนาวช่วงช่วงนั้นก็เลยมากิน เอ้ยก็เลยมานั่งเล่นตรงนี้นะคะ แล้วก็มีศาลาด้วยนะคะ ดูกันเลย ก็มีศาลาเห็นไหม นี่ขี้เกียจเดินนะคะ ลมแรงมาก ก็จะมีทะเล มีมีเกาะ มีเขาเรียกว่า อะไรนะภูเขาใช่ไหม เหมือนสะท้อนแสงอยู่ นี่นะคะ นอนเอ็งแมงอยู่ตรงนี้ นี่คือกระเป๋าดิฉันนะคะ ฉันยังไม่ได้รีวิวเลยฉันได้ใหม่นะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ อืม ก็จะมีโซ่แบบนี้ อันนี้คือของดิฉันนะคะที่ฉันไม่อยากสะพายหางเดี๋ยวหล่นนะคะ นี่ตรงนี้ นี้เลย เห็นปะ ของข้างในก็จะมีแค่ นี่มีสายแบบนี้ด้วย นี่ข้างข้างใน จะมีแบบหูฟัง ก็ โทรศัพท์ <laughs> แล้วก็ กระเป๋าตัง
เรียนดู ของของคนเราไปเป็นสองเด้อ
ก็มีลิปมันแล้วก็อะไรต่างๆนานาโอ้ย ตอนนี้กำลังเสียบ power bank อยู่นะคะ แบตเหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่บรรยากาศ มีต้นมะพร้าวด้วยนะคะ นี่ก็มีสถานที่ต่างๆนะคะ แต่นี้เป็นเวลา เอ่อ เลยเที่ยงนะคะ เลยเที่ยงปะ บ่ายสองแล้วนะคะ <laughs> คิดอยากจะเชื่อในการนะคะไม่ใช่อะไรนะคะไม่ใช่ละ นี่จะมี นี่นะ นี่คือ พี่ตรันแล้วก็ญาติต่างๆนะคะ มือใหญ่มาก เออ ก็ประมาณนี้นะ มาเที่ยวรอบนี้ คลิปนี้ ไปเดินทะเลกันหน่อยนะคะ ไป โอ้ยเดินทะเล กับสดชื่นนะคะ ใส่รองเท้าก่อน ไม่ได้ใส่รองเท้า รองเท้ายี่ห้อ เอฟ แอนด์ เอฟ โชว์รองเท้า
รองเท้าลงมาลูกดี
โอ้โห มีน้ำทะเลด้วยนะคะ
ตูนเอาห่างลูกรองเท้าลงนะตูน
เอ้ย
ให้ปากกาจะนำเท้า
ลมแรงมากอ่ะ พี่เขาเป็นไรวะ นี่นะคะทะเล มันสะท้อนแสงนิดนึงด้วยแหละมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น ทะเลเป็นสีแบบ ฟ้าๆอ่อนๆเดินกัน เดี๋ยวไปหา พี่โจ้กันนะคะ ใครสงสัยว่าพี่ต้นหน้าตาเป็นไงนะคะไปดูกันได้เลยค่ะ อันนี้ถ่ายคลิปไว้แล้วนะเข้าห้องพักอะแต่ก็ไม่รู้ดูกันหรือยังไม่รู้ลงไปหรือยังเพราะว่าที่นี่มันไม่มี ไวไฟ นะคะและทีนี้เครื่องนี้ก็คือมีแต่ อินเทอร์เน็ตในเครื่องแต่ไม่รู้ว่ามัน โหลดไม่ได้หรืออะไรนะคะ สวัสดีค่ะ ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
อ๋อ
สวัสดีจ้าหนูตูน
แล้วได้อะไร
มองไม่เห็นเลย
เฮ้ย อ๋อ มันมืดนะอืมย้อนแสง
<laughs> เหมือนหน้าดำ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปเดินเล่นกันค่ะ
อย่าไปไกลนะ
ค่ะ ไปพาเพื่อนๆไปเดินเล่นนะคะ คือที่นี่มันก็แบบ ดูวิวสนุกสนุกนะคะไม่ได้แบบ อะไรมากมาย ที่จริงปกติคือจะเล่นน้ำได้นะคะแล้วก็จะมีเตียงพับแต่ว่ามันอยู่ฝั่งตรงนู้นนะคะเนี่ยตรงเนี้ยฝั่งประมาณตรงเนี้ย ทีเนี้ยนะคะเตียงพับมันเต็ม บอกไปแล้ว ตรงนั้นมันเล่นน้ำได้ด้วยแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าน้ำขึ้นนะ ไม่มีหอยด้วย ว้าย มีอะไรมะม่วงอะไรเลย ว้ายเดินขาแล้วเนี่ย หาไม่โดน เดี๋ยวก็จะโดนซะอีกนะคะ ว้ายน้ำเย็นมากอะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะอ้ายโอ้ยน้ำมาแรงมาก ไอ้ฉันหนีก่อนดีกว่าเหลือกางเกงแล้วนะ เดี๋ยวโดนพ่อด่าแน่ คลิปนี้แบบ ดูเพลินๆ ใครไม่อยากดูก็ดูอย่างอื่นไปได้นะคะ ได้ยินเสียงเปล่าไม่รู้ จะให้ขาโดนน้ำโดนขานิดนึง ถอดรองเท้าดิ เฮ้ยรองเท้ารองเท้า รองเท้า รองเท้า โอ้ยตลกละตัวเลย ต้องกางเกงขึ้นด้วย เงาเงา ถ่ายไปเรื่อยๆเพลินๆ เพลินเพลิน เท้าเปียกนะเนี่ย สาเหตุนะคะเกิดจากว่า <laughs> เราจะรู้กัน เราก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ ลมแรงนะไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่า ลมแรงลมแรง ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศในประจวบคีรีขันธ์นะคะ นอนเองแมง วันนี้ไปเลยค่ะ ค่ะก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคลิปนี้ตูนไปละค่ะบ๊ายบาย